หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำถามที่ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยมันมีแค่ทางเดียวจริง ๆ เหรอ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันผ่านนิทานไทยคลาสสิกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของพี่น้องสองคนที่เจอบททดสอบเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่กลับเลือกเดินในเส้นทางที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ผมว่าคำถามนี้น่าจะโดนใจใครหลายคนเลยนะครับ มันเป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากนิทานเรื่องนี้เลยแหละ ที่มันตรงกับความรู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ ที่หลาย ๆ คนอาจจะกำลังเจออยู่ในชีวิตประจำวันตอนนี้ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่บนภูเขาสูง ที่นั่นมีคุณพ่อคนหนึ่งที่กำลังจะมอบบททดสอบครั้งสำคัญมากๆ ให้กับลูกชายทั้งสองคนของเขา ภารกิจฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ แค่ตักน้ำจากยอดเขามาเติมตุ่มให้เต็ม แต่ต้องทำให้เสร็จภายใน 7 วัน ใครทำได้ก่อนก็จะได้มรดกเป็นที่ดินผืนใหญ่ไปเลย ซึ่งมันมีค่ามากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปได้ตลอดกาลเลยทีเดียว เอาล่ะครับ และจากจุดนี้เองที่เรื่องราวของทั้งสองคนเริ่มจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เรามาดูกันดีกว่าว่ากลยุทธ์ของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันยังไง โอ้โห ดูสิครับ ความต่างมันชัดเจนตั้งแต่เครื่องมือที่ใช้เลยนะ คนพี่เนี่ยมาเต็มเลยครับ เป็นสายขยันตัวจริง ใช้ถังดีๆสองใบ เดินแบบไม่หยุดพักเลย โฟกัสแต่เป้าหมายอย่างเดียว ในขณะที่คนน้องนี่ดูชิลมากครับ ใช้ถังเก่าๆรั่วๆ แถมยังเดินช้าๆ แวะคุยกับชาวบ้านไปเรื่อย คือสนใจระหว่างทางมากกว่าผลลัพธ์ซะอีก และนี่แหละครับคือคำพูดที่มันสะท้อนความคิดของคนพี่ได้แบบชัดเจนมากๆเลย ในหัวของเขามีแต่เรื่องความเร็ว ประสิทธิภาพ ใครก็ตามที่ทำอะไรช้าๆ ไม่ตรงไปที่เป้าหมายเนี่ย ในสายตาเขาคือคนโง่ไปเลย แต่ก็นะครับ การพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยไม่มองอะไรเลยเนี่ย มันก็มักจะมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ เรามาดูกันครับว่าพี่ชายต้องแลกอะไรไปบ้าง เพื่อรางวัลชิ้นนี้ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ นี่คือ 6 วันเต็มๆ ที่พี่ชายทุ่มสุดตัว ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไม่มีเวลาได้พักเลย คือมีเส้นตายค้ำคออยู่ตลอดเวลา กดดันสุดๆ แล้วความพยายามของเขาก็ใกล้จะเห็นผลแล้วนะครับ น้ำในตุ่มเนี่ยเกือบจะเต็มแล้วครับ 95%ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมจริง ๆ แต่ในขณะที่ตุ่มน้ำกำลังจะเต็ม สภาพร่างกายของเขากลับพังไปหมดเลยครับ หลังนี่งอไปหมด เท้าก็เป็นแผลผุพอง แต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือ ในใจมันรู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูก และนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เขาหยุดแล้วหันไปมองทางของน้องชาย คือในใจลึกๆก็คงคิดแหละว่า เดี๋ยวต้องได้เห็นภาพความล้มเหลวแน่ๆ จะได้รู้สึกว่าทางของตัวเองเนี่ยมันถูกแล้ว แต่ภาพที่เขาเห็นตรงหน้านี่สิครับ มันเป็นอะไรที่แบบไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย แล้วภาพนี้ล่ะครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนมุมมองของเขาไปตลอดกาล และนี่แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย ความลับของถังน้ำเร่าๆใบนั้นกำลังจะถูกเปิดเผย แล้วเราจะเห็นกันว่า ข้อบกพร่องที่ใครๆก็เห็น กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดไปได้ยังไง สิ่งที่พี่ชายเห็นคือ มันน่าเหลือเชื่อมากครับ คือไอ้เส้นทางที่มันเคยแห้งๆของน้องชายเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นสวนดอกไม้ มีพืชผักเขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็มาจากน้ำที่มันค่อยๆ รั่วออกมาจากถังใบเก่านั่นแหละครับ แล้วคำพูดของน้องชายก็เฉลยทุกอย่างเลยครับ คือเขารู้อยู่แล้วว่าถังมันรั่ว แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลย เขากลับมองว่ามันเป็นโอกาส เขาเลยจงใจใช้รอยรั่วนั้น เพื่อสร้างประโยชน์ สร้างชีวิตชีวากับสิ่งรอบตัว ปรัชญาของน้องชายเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากนะครับ เขาแค่เปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นข้อเสีย ให้กลายเป็นเครื่องมือด้วยความตั้งใจดี ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยออกมาสวยงามเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ในที่สุดเรื่องราวก็มาถึงบทสรุปแล้วครับ ซึ่งผู้เป็นพ่อนี่แหละครับ ที่จะเป็นคนมอบบทเรียนสุดท้าย และให้นิยามใหม่ของคำว่า ผู้ชนะที่แท้จริง ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างเลยครับ ผลลัพธ์มันต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลย คนพี่อาจจะชนะการแข่งขันนะ แต่สภาพคือเหนื่อยล้า โดดเดี่ยว ไม่มีความสุขเลย ส่วนคนน้องถึงตุ่มน้ำจะไม่เต็ม แต่ดูสิครับ มีความสุข สุขภาพดี แถมยังเป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้านอีก แล้วแบบนี้ใครกันแน่ที่สำเร็จในชีวิตจริง ๆ และนี่คือบทสรุปจากผู้เป็นพ่อครับ คมมาก ความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่เส้นชัยหรอก แต่มันวัดกันที่คุณค่าที่เราได้สร้างขึ้นระหว่างทางต่างหาก นิทานเรื่องนี้เลยเปรียบเหมือนกับว่า ไอ้ถังน้ำรั่วเนี่ย มันก็คือความไม่สมบูรณ์แบบที่เราทุกคนมีกันนั่นแหละครับ มันอยู่ที่เราแล้วว่าจะมองว่ามันเป็นจุดอ่อน หรือจะลองเปลี่ยนมันให้กลายเป็นจุดแข็ง ที่สร้างประโยชน์ให้คนรอบข้างได้ และคำถามสุดท้ายที่นิทานเรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ ในเส้นทางชีวิตของเราตอนนี้ เรากำลังสวมบทบาทเป็นนายขยัน ที่พุ่งไปหาเป้าหมายอย่างเดียว หรือว่าเราเป็นนายช่างคิด ที่คอยรดน้ำพรวนดินให้กับโลกรอบๆตัวระหว่างการเดินทางของเรากันแน่